มาดูรถ TOYOTA COROLLA ALTIS นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายมากๆนะครับตอนนี้ราคาเนี่ย 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะต้องบอกว่าเป็นรถใหญ่ที่ใช้งานดีแล้วก็ Toyota เนี่ยอะไหล่เนี่ยหาง่ายทนทานไม่จุกจิกเลยคันนี้ครับมาด้วยเลขไมล์แค่ 130,000 กิโลเมตรนะครับลูกค้าเนี่ย service มาอย่างดีช่วงล่างแน่นเครื่องเกียร์ดีนะฮะบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่ามาด้วยสีดำนะใช้งานง่ายเป็นรุ่น 1.6G นะฮะ Corolla Altis 1.6G ปี 2015 แท้ๆนะฮะ ด้านหน้าก็มีไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟ daytime นะฮะอยู่ตรงนี้ กระจังหน้าโครเมียม ในส่วนของล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กเดิมๆของเขาเลยนะครับตัวนี้ไซส์ 16 นิ้วครับ มาพร้อมกับยางปี 2023 ยางใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนมาสัปดาห์ที่ 35 ด้วยปลายปี 2023 ดอกยางเนี่ยที่ผมดูเนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ก็ พร้อมนะพร้อมใช้เลยตัวนี้บอกเลยว่าน่าใช้มากตัวนี้ก็ต้องบอกเป็น Duo VVTi เนาะเขาจะแปะไว้เลยนะฮะ สำหรับรุ่น G ก็คือรุ่นท็อปของเครื่อง 1,600 นะฮะก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับตรงมือจับจะตัดด้วยโครเมียม1เส้นนะฮะ มีคิ้วกันสาดให้นะตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถ ที่ใช้งานง่ายมากๆจริงๆนะสำหรับ Altis นะฮะแล้วก็ กว้างนะขับดีด้วยนะครับตรงนี้ ในส่วนของไฟท้ายฮะ Altis ปี 2015 คันนี้เนี่ยให้ไฟท้ายเป็นแบบ LED มาแล้วนะนี่สวยๆมาเลยคาดด้วยโครเมียมยาวนะฮะ จะมีโลโก้คำว่าตัว G อยู่นะ เครื่อง 1,600 เนี่ยจะมี 2 รุ่นนะมีรุ่น E กับรุ่น G ถ้ารุ่น G คือรุ่นท็อปตัวท็อปเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้นะฮะรวมถึงคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับสปอยเลอร์ครับตัวนี้เนี่ยโหเท่เลยอะนะเหมือนตัว S Sport เลยตัวนี้น่าจะตกแต่งมาเป็นสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 สวยงามมากเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึง ให้ดูด้านใน ดูสัมภาระด้านท้ายก่อน ว่ามันกว้างขนาดไหนนี่ฮะต้องบอกว่ากว้างมากๆเลยพร้อมถาดวางของเนาะของ Altis นะฮะนี่เปิดให้ดูข้างล่างมียางอะไหล่ครับพร้อมแม่แรงบล็อกขันล้อต่างๆครบถ้วนในส่วนของพื้นครับพื้นเดิมนี่ดูได้เลยนะฮะจะเป็นกาวครีมพื้นเนี่ยจะเป็นออกสีเทาๆแบบนี้นะฮะ จะไม่มีเบี้ยวไม่มีรอยแบบยับยับนะดูง่ายๆเลยนะว่าเนี่ยคือพื้นเดิมกาวข้างในก็จะเป็นสีครีมเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย รับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะยางอะไหล่ก็ยังใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวมาให้ดูหน่อยนี่ฮะโครงสร้าง ตะเข็บต่างๆต้องบอกว่า เดิมนะ น็อตเนิร์ดไม่แกะนะน็อตฝาท้ายเดิมเลยแสดงว่าคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะเดิมกิ๊บเลยนะฮะ น็อตฝาท้ายเนี่ยเดิมนะฮะ โอเคสองฝั่งนะสองฝั่งนะไม่ต้องห่วงนะ ถ้าฝาท้ายไม่แกะเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของสีสันรอบคันต้องบอกว่ามีรอยเล็กน้อยนะรถเพิ่งเข้าเลยสีดำเนี่ยมีรอยเนี่ยตามขอบประตูนิดๆหน่อยๆนะฮะต้องบอกว่าสีเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะฮะสีดำเงาดีเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังอยู่แล้วสำหรับตัวท็อป นะตัดด้วยสีครีมนะฮะกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้าได้หมดเลย scuff plate Altis ครับ นี่ฮะอันนี้เป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะอันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะฮะพวงมาลัยเป็น multifunction นะฮะ เลขไมล์ครับ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอเคสวยๆเลยอ่ะจอตัวนี้ได้อัปเกรดมาเป็นจอ Android เนาะก็สามารถ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันดู Netflix YouTube โหลดแอปได้นะนี่เดี๋ยวนี้เขามีจอแบบนี้กันแล้วนะนี่เข้าอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมี Look TV ดูหนังฟังเพลงคือมันเป็นเหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่งแล้วใหญ่มากเลยอะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูกล้องนิดนึงนะฮะต้องบอกว่ากล้องอะไรก็ชัดนะฮะ นี่ฮะมีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะนะฮะบอกให้ว่าพร้อมใช้จริงๆนะครับ คอนโซลต่างๆสวยงามนะก็คือเป็นรถที่ดูอยู่ได้ยาวๆอ่ะนะไม่น่าเบื่อสวยๆแบบนี้ภายในกว้างแล้วได้เบาะหนังสีครีมนะสภาพเบาะหนังสวยกิ๊บนะเดิมๆเห็นไหมไม่ขาดเลย นะสภาพปีกเบาะต่างๆสมบูรณ์นะถือว่ารถพร้อมใช้แน่นอนเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้มีช่องวางแก้ว2ช่อง นะฮะโอ้โหนี่พร้อมใช้คันนี้มีกล้องบันทึกด้านหน้า มาให้นะฮะบันทึกหน้าหลังเลยนะครับ โอเค มาดูประตูหลัง ประตูหลัง ต้องบอกว่าเป็นรถที่กว้างอย่างที่ผมบอกครับ เห็นเต็มท้องถนนนะ Toyota Altis ครับ คันนี้วิ่งไม่เยอะปี 15 แท้ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานได้ยาวๆจริงๆนะแล้วไม่จุกจิกเลยนะชนหนักน้ำท่วมไม่มีนะฮะ รถมีเครื่องเกียร์เนี่ยสตาร์ทอยู่นะเงียบนะช่วงล่างโอเคเลยลอง test drive แล้วขับดีมากนะครับก็ ผมว่า 200,000 กว่าบาทชั่วโมงนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกซื้อ Toyota ก็ได้นะ เครื่อง 1,600 ไม่กินมากนะครับ นี่ฮะภายในห้องเครื่องดูเรียบร้อยอยู่แล้วนะเป็นเครื่อง Duo VVTi นะฮะ ไล่มา แผ่นพวกคานต่างๆนะฮะต้องบอกว่ารูคาน ต่างๆเนี่ยไม่เบี้ยวนะเนี่ยรูกลมสวยนะฮะไม่ได้มีแบบรอยแบบ รอยยับรอยดึงรอยแตกนะ เนี่ยน็อตก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะ แล้วคันนี้เนี่ยมีการติดโช้คฝากระโปรงมาให้นะฮะซึ่งที่น็อตฝากระโปรงแกะเนี่ยนะฮะตัวแรกนะตัวแรกแกะเพราะว่าเขาติดน็อตโช้คฝากระโปรงครับส่วนตัวในไม่แกะนะต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แกะเพราะแบบไปทำสีหรือไปรถชนนะไม่ใช่นะให้ดูสองฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวนี้ดูนี่ป้ายมกก่อนนะนี่เดิมๆนะฮะเดิมๆนะมาดูอีกฝั่งหนึ่ง คือน็อตเนี่ยมันมีการแกะเพื่อใส่ตัวโช้คฝากระโปรงครับตัวบนจะแกะฮะแต่ตัวล่างจะไม่แกะคุณสังเกตดูนะฮะคือจุดประสงค์เนี่ยที่แกะเพราะใส่โช้คฝากระโปรงนั่นเองนะฮะโอเคก็ นี่ฮะ Toyota Altis ไมล์แค่130,000ปี15นะครับก็ใครสนใจนะราคา 200,000 กว่าบาทสนใจโทร 0874408888 ดูรถที่โยรัชดา BY คุณแบงค์นะครับ